สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะเด้อ วันนี้มาดามเมืองโพอยู่ที่ บ้านโพนแพงนะคะ ตำบลโพธิประสานอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครค่ะ มาดูหมู่บ้านนี้ว่าเป็นอย่างไรนะคะอันนี้จะเป็นโรงเรียนนะคะ ตอนนี้โรงเรียนปิดอยู่ค่ะ ร้านค้าปิดค่ะ อันนี้ก็ร้านค้าปิดนะคะ อันนี้ก็ปิดค่ะร้านค้า อันนี้ร้านค้าก็ปิดอ๋อทำไมปิดทุกร้านนะ ทำไมเขาปิดทุกร้านเลยอ่ะ เหตุผลน่าจะโรงเรียนปิดก็ปิดตามหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตใช้ภาษาไทยเมื่อนี้ โอ้ อันนี้จะเป็นร้านขายลูกชิ้นก็ปิดอีก โอ้ยตายแล้ว อันนี้ร้านค้าเหมือนกันก็ปิดนะคะโอ้ นี่ปั๊มน้ำมันนะคะเนาะ โอ้ มีอยู่ เดี๋ยวไปซื้อข้างหน้าดีกว่า นั่นก็ร้านค้านะคะ โอ้บ้านนี้มีแต่ร้านค้าไหม นั่นก็ร้านค้าแต่ก่อน อันนี้ก็ร้านค้าเด้อค่ะเด้อ นี่ร้านค้านะคะนี่ โอ้ร้านค้าหลายแม่ ที่จริงเขาเปิดเนี่ยมีร้านค้าเยอะนะคะที่เนี่ย โอ้เด็กๆ โอ้ ไปใส่หมดล่ะ ที่ทำการกองทุนหมู่บ้าน อ๋อ อันนี้อย่างน้อยนี่ สวัสดีค่ะโอ้ขายน้ำ โอ้ อันนี้ก็ขายลูกชิ้นบ่ขายหยังบุนี่ โอ้ อันนี้คือหมู่บ้านโพนแพงนะคะ โอ้ โอ้ อันนี้ก็ มันมีคนอยู่นะคะ อันนี้ก็บ้านร้างไปนะคะ ไม่มีคน มีบ่อ อันนี้เป็นหมู่บ้านโพนแพงเด้อค่ะเด้อ อันนี้จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะนะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันหลังเราค่อยมากินนะคะ อันนี้จะเป็นวัดบ้านโพนแพงนะคะ หมู่บ้านนี้ อาศัยอยู่แบบติดติดติดกันเลยค่ะ อืม โอเค โอ้อันนี้ร้านค้าใหญ่ เดี๋ยวเราเข้ามาซื้อเนาะ อืม โอ้ ทางนี้ดีกว่า โอ้ยจะบอกนะเรามาผิดทางอะ มาถูกทางไหมเนี่ย ฮะ มาผิดทางค่ะ เอออันนี้เป็นทางตันเด้อก็มีทางออกฮะ อ๋อทางนั้นปะคะ นึกว่ามาซอยตันแล้ว จ้าขอบคุณค่ะ โอ้เสียดายเด้บ่ได้มีขนมแจกเพิ่น อ๋อตรงนี้เนาะ ปาด มันเป็นทางนี้เนาะค่ะเป็นทางที่เขาเดินนะคะ ไม่ได้ทักทายไปเลยมัน เป็นซอยที่มีคน อ่าอยู่อยู่ค่ะหมู่บ้าน บ้านติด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 กันเลยเมื่อกี้ค่ะ หมู่บ้านนี้มีคนอยู่อยู่หลายอยู่เด้อค่ะเด้อ อันนี้จะเป็นบ้านคุณเพื่อนนะคะ เพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ เออเพื่อนทำอะไร อ่าไปเที่ยวไปเที่ยว ไปแล้วสิ้นสุดแล้วนะคะหมู่บ้านโพนแพง เป็นหมู่บ้านไม่ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะพอประมาณค่ะ ถ้าเราไปตรงนี้ก็จะต่อบ้านห้วยกอกนะคะ ไปซื้อน้ำที่ห้วยกอกดีกว่าไม่ลืมนะ อันนี้คือสะพานหนึ่งร้อยเมตรนะคะ อันนี้สะพานหนึ่งร้อยเมตร โอ้ก็เฮ็ดอย่างเด้น่ะ นั่นก็หาปลานะคะน่ะ หาปลาก็จะได้ปะเนาะ มีหนองน้ำอยู่ หนองน้ำใหญ่ค่ะ คลิปนี้มาดามเมืองโพขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้มาดามเมืองโพ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ